นี้พบกันวันที่ 3 แล้วนะครับ กับเจ้าตัว AuraMe Triple Rose Concentrate Serum ตัวนี้นะครับ สังเกตได้เลยนะครับว่าผิวเนี่ยก็จะเรียบเรียบเนียนขึ้นนะครับเนี่ยครับดูได้เลยนะครับว่ามันก็จะแบบพวกรอยสิวรูขุมขนอะไรเงี้ยต่างๆเนี่ยมันก็จะดูเรียบเนียนขึ้น แล้วอีกอย่างหนึ่งนะครับ ถ้าใช้เซรั่มตัวนี้เป็นประจำเลยนะครับ ผิวก็จะไม่แห้งกร้าน ผิวก็จะแบบมันก็จะนุ่มชุ่มชื้น แล้วก็ผิวก็จะดูอิ่มน้ำมากนะครับ วันนี้ก็จะมาทาเจ้าตัว AuraMe Serum นี้ให้ดูกันอีกนะครับ นี่นะครับเราก็ปั๊มได้เลยนะครับ2หยดพอนะครับ เราก็ <coughs> วิธีการใช้นะครับก็คือล้างหน้าทำความสะอาดผิวหน้าให้สะอาดเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ทาเจ้าตัว AuraMe Serum นี้บำรุงได้เลยนะครับ
ตัวเซรั่มนี้มันก็จะ
เข้าไปซ่อมแซมผิวของเรานะครับ ผิวแพ้ง่ายก็ใช้ได้นะครับ เพราะว่าเจ้าตัวเซรั่มของเรา มันไม่มี 6 สารอันตรายนะครับ ไม่มีแอลกอฮอล์ไม่มีพาราเบนนะครับ ซึ่งมันเป็นอันตรายต่อผิวของเรานะครับ นี่นะครับ รู้สึกได้เลยนะครับ ว่าผิวหน้าของเราเนี่ยนุ่มชุ่มชื้นนะครับ ผิวดูอิ่มน้ำผิวดูฉ่ำวาวมากนะครับ สังเกตได้เลยนะครับ ตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้เลยนะครับ ใช้เป็นประจำต่อเนื่องรับรองว่าเห็นผลแน่นอนนะครับ เนี่ยครับ